เป็นวันที่วุ่นวายมาก กว่าจะได้ขายนะคะ มันไหลออกหน้าถนนแล้วเนี่ยปะ ต้องมาทำความสะอาด ล้าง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  ต้องทำแบบเบามากค่ะ เฮ็ดแห้งบ่ได้เด้อพี่น้อง ต้นมันไม่เท่ากันหรอก เกสรค่ะพี่น้อง เกสรจะเหลืองเหลือง อันนี้มันเป็นพันธุ์ผสมนะคะ ดอกเข้าพรรษาเป็นพันธุ์ผสมระหว่าง ของไทยของพม่า เขาเลี้ยงในฟาร์ม สั่งมาขาย จากแม่สอดนะ หรือว่าจากฝั่งพม่าหมู่นะเขาส่งนำเขามา มันจะงามตั้งต้นสวย รอบแรกของปีนี้ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ วันที่เจ็ด เจ็ด เจ็ดพฤษภา ที่ได้มาขาย ทำความสะอาดค่ะ ตอนนี้ พนักงานรูปหล่อกำลังทำความสะอาดนะคะ รัศมีก็มักขนาดเลยดอกเขาพรรษางาม ถูกใจ นี่มาใหม่สิแพง สั่งสั่งมาขาย อ่าสองร้อยสองร้อยต้นเหรอปะ ชิมลางดูก่อน ตอนนี้มันแพงสองร้อยต้น บะเดงโง ภาษาพม่าเขาบอกบะเดงโง
အေးလှ တယ်
บะเดงโงล่าเด
ပဒိန်ကိုလှတယ်
ลาลาเจเจยิมะ หัวเราะอีก เราพูดภาษาเขาได้ พนักงานปลากระป๋อง พม่าทำงานปลากระป๋องเขาผ่านมาล่าเดล่าเด คือสวยมากสวยมาก
ยกคอเลย
ยกห่อเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบ เฮ้ย กว่าจะได้เงิน
สวยป่ะพี่น้อง งามบ่ งามมากๆ สวยมากๆพี่น้อง
เราให้มันแห้งก่อนแล้วค่อยใส่
เวลาตั้ง เวลาตั้งมันสีสวย สวยงามมากเลย ถ่ายมาจากปีตั้งปีก็เป็นคนที่แบบมัก มักหลายกับดอกข้าวพรรษาเนี่ย ชอบชอบ ไม่เบื่อค่ะ มักหลาย แต่ว่าเพื่อสิสิได้ขายกะ อู้สกปรก เกสรเต็มบ้านเต็มเมือง เฮ็ดงานอยู่เด้นี่พี่น้อง ก็ลุกมาเฮ็ด ลุกมาถ่าย มาถ่ายคลิป มันสิมีหัว เขาปลูกอย่างดีอยู่ในฟาร์มแบบว่ากลางมุ้งน่ะนะ เป็นโดมน่ะ เคยถามซื้อหัวเขานะแต่ก่อนน่ะ ตอนตอนขายใหม่ๆเขาว่า กิโลละสองพันห้า บาท ต้องบำรุงอย่างดี อัดปุ๋ยอัดอย่างอย่างดี สวยงามตามท้องเรื่อง แต่เกสรกะ ว่าง่ายๆปานขี่เด็กน้อย
นี่ กวาดก่อนนะ
อันนี้งานรัศมี นางทำอยู่ แต่ละมือแต่ละเวน นั่งจนต้นก้นด้าน บ้านดอกไม้ แผ่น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 ก็นี่ก็ดอกไม้ อันนี้ก็งามงามพี่น้อง คือดอกไม้ แต่ละอย่างแต่ละพัน แต่ละพัน อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นขาวใหญ่ ขาวใหญ่ ขาวใหญ่ อันนี้ขี้โมอ่ะสวยมาก สั่งยากนะพี่น้อง รอบละหา หามัดใหญ่ อ่ะแพนมาเบิ่งเจ้าของดู เห็นบ่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่เจ้าของ ถ่ายกล้องหน้าพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ากะจะได้จบคลิปเพียงแค่นี้ พนักงานกำลังทำความสะอาดปัดกวาด อยู่ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามคลิปค่ะ ขอให้รวยทุกคนนะคะ รัศมีฟรีสไตล์ค่ะ รวยๆนะคะ เงินทองไหลมาเทมานะคะจะได้เห็นงานแพนมาในงาน อันนี้เขาเอิ้นต้นกวนอิมนะคะ กวนอิมค่ะ คัด บ๊ายบายค่ะ